สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาดูดอกไม้กันจ้า ดอกโบตั๋น ตรงนี้มันแดดดีมันก็เลยบานก่อนเพื่อนเนาะ มีต้นนี้ต้นเดียวที่บานก่อนเพื่อนทุกปีเนาะ หอมหอมจ้ะ นี่ ตอนตุ้มๆนี่สวยเนาะ ที่เขาขายเขาก็ขายอย่างนี้เลยจ้ะ เขาตัดแบบนี้ไปขายนี่ เนาะ มดชอบจ้ะ มันอร่อยมันหวาน <laughs> ว่า หอมหอม มันเจอฝนเจอพายุจ้ะ มันจะหักแหละ พายุเข้า ลมหลายวันแหละ หอมหอม ลมแรง เจอไอ้นี่ตำยังปวดเลย <laughs> เออเอาว่ะ เออ ลมพัดมาโดน เอามือมาไก่ <laughs> ตัว เล็มเล็ม โอ้โหปวดเลย เขาทำรั้วใหม่กันจ้ะ เขาใส่ เขาใส่ชุดงามทั้งสองคนเลยมาทำรั้ว โอ้ ต้นมะลิ ต้นมะลิกำลังจะบานจ้ะ บานแต่ข้างบนอยู่ เดี๋ยวบานเราพามาดู เนาะ นี่ พาดูแล้วพาดูอีก <laughs> นี่มันแก่แล้วจ้ะ นัวไม่มีเวลาเก็บเม็ดเนาะ เม็ดแตกหมดแล้ว ปีนี้ไม่ได้ปลูกในสวนหลังบ้านจ้ะ ที่ต้องเก็บมากินเนาะ ทำตลาดเนาะ ดอกไอ้อันเหลี่ยมมันก็ร่วงแล้วจ้ะ แบบกำลังบานก็มีเนาะ นี่สีขาวจ้ะ
Den brauchen wir, den langen. Ja.
ลมพัดลมหมดเลยเนาะ มันจะร่วงแล้วเนาะ มันจะบดตัน ยังไม่บาน ดอกลักเล่ที่ปลูก ก็ รัดแล้ว สีขาว สีขาวมีอีกสี
Weil ich dann
นี่โบตันสีขาวแต่ยังไม่บาน
manchmal
หมดหลายหลายหมดชอบเนาะดูเดี๋ยวพาไปดูฝั่งหมด
Mit der Bodenhülse hier rein.
บ่ ไอ้นี่กำลังบานจ้ะ นี่นี่ ดอกไม้กินได้จ้ะ ดอกไม้จันทร์เนาะ กินได้จ้ะดูว่ากอใหญ่ๆยังดก <laughs> เดี๋ยวก็ออกดอกเนาะ ลุงเอาสายยางมาไว้รดน้ำ ต้นไม้รดน้ำปลาเนี่ยสวนเนี่ย
Erstmal ohne die äh,
เพราะว่า ปลูกยาใหม่เนาะ อืมยังไม่บาน
Also weit rein, so.
แม้มันเปลี่ยนสีนี่
Da, wo der
มันไอ้แมงมันผสมสีให้เนาะ
oder
แมลงผสม สีให้จ้ะ
ja, aber der wird jetzt noch hier.
โอ้ดูมดเนี่ย โอ้ย
So, und dann machen wir hier
มดอย่างหลายเลยอร่อยเนาะ
und noch den die Schlangen rein. แม่ เอาเนี่ยให้หน่อย ไม่
ลมแรงแรงมันจะเข้าไปในโทรศัพท์เราไหมเนี่ยเข้าไปใน เอ วิดีโอแล้วไหมเนี่ยเห็นไหมสวยแล้วนี่นี่ ดอกพุทธรักษาดอกลักรีเนาะ
พอ
โอ้ยลมแบบนี้หลายวันแล้วจ้ะตั้งแต่วันที่พายุเข้าวันนั้นเนาะที่เยอรมันเจอพายุเนาะ ยัง ยังไม่ไปเลยจ้ะยังอยู่อยู่พายุ แรงจนน่ากลัวจ้ะ เนาะ นี่ พามาดูตรงนี้นิดหนึ่ง ดูว่า โบตันกอนี่ดกดก เนาะแต่ตอนเป็นดอกก็จะเป็นไม่นานแล้วก็ไอ้พายุมามันก็จะหักเนาะ อืม เดี๋ยวฉันจะขุดอยู่จ้ะ <laughs> ขุดมันไปไว้ที่อื่นด้วยเนาะมันหนาไปเนาะ ต้องไปหาที่ค้ำสูงๆหน่อยไม่งั้นมันหักแน่ๆเลยเนาะ จ้ะ นี่ ดอกนี่ก็กำลังออกดอกจ้ะ เป็นตุ่มๆอยู่เนาะ ดอกมะลินู่น สีขาวๆเห็นไหม เยอรมันเขาทำอะไรเขาก็ทำเองจ้ะเขาไม่ค่อยจ้างคนดอกมันแพงเนาะ <laughs> มันแพงมันแพงจ้ะ เมื่อกี้พาดูจากข้างบนโน้นเนาะดอกไม้เนาะ โอเคจ้ะ พาชมสวนยังยาวเลยคลิป <laughs> ขอบคุณหลายๆที่มาชมสวนด้วยกันเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า แอบดูสองคนนั่น
Und wenn man hier